สวัสดีครับ ซีรีส์ยูนะครับ กับซีรีส์ยูนะครับ นี่ก็มีของมาส่งแล้วนะครับ นี่ครับ เดไนนะครับ 3 รายการนะครับ ของลงมาอีกแล้วนะครับ เซต 10 กรัม 8 ลังนะครับ สนใจครีมเซตไหน โทรติดต่อ 0998890191 นะครับ ย้ำนะครับ 0998890191 นะครับ นี่ก็จะส่งให้กับคุณวิลาพรนะครับ นี่ก็จะส่งกับพี่วินะครับ สนใจครีมเซตไหน โทรติดต่อ 0998890191 นะครับ พาฝันสตอรี่ เอ็มมิลเลอร์นะครับ อันนี้หลังร้านเรานะครับ นี่คือหลังร้านนะครับ หลังโกดังนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ มีตั้งเยอะแยะนะครับ ท่านใดสนใจครับ อย่าลืมไปดูเพจ Facebook นะครับ นี่ครับ เซต 10 กรัมนะครับ นี้ราคา 850 นะครับ 850 ครับ Essence 590 กับ oil นะครับ 590 ทั้งคู่เลยครับ อันนี้มาใหม่นะครับ 399 นะครับ 399 บาท อันนี้เจลล้างหน้าแบบขวดนะครับ เจลล้างหน้าแบบขวดครับ 290 เหมือนกันครับ อันนี้ 390 นะครับ โทษทีครับ อันนี้ก็แบบหลอดนะครับ เจลล้างหน้าแบบหลอดนะครับ 290 เหมือนกันครับ นี้ Night Day Sun นะครับ นี้ 590 นะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ 590 ครับ นี้นะครับ Day cream นะครับ อันนี้ sunscreen นะครับ sunscreen ครับ Sun แปลว่าแดดนะครับ อันนี้ Day แปลว่ากลางวันนะครับ อันนี้นะครับ night cream ครับ Night cream skincare นะครับ แปลว่ากลางคืนนะครับ ทั้งหมด 590 นะครับ นี่ก็ปุกละ 1,180 นะครับ เซรั่มนะครับ ชุดเซรั่ม อันนี้เจลวิตามินแบบฝาขาวนะครับ 590 ครับ อันนี้เจลวิตามินแบบกระปุกนะครับ 590 เช่นเดียวกันนะครับ ครีมดีนะครับ ครีมดีต้องซีรีส์ยูที่เดียวนะครับ ถ้าอยากได้ครีมดีๆที่สุดในโลกก็คือครีมดีต้องซีรีส์ยูครับ ไม่มีการลดราคานะครับ นะครับ นี่เตรียมจัดส่งนะครับ 200 ขวดครับ กับพี่วินะครับ อาศัยอยู่อุบลราชธานีนะครับ ราชธานีนะครับ นี่ครับ 6 ออเดอร์นะครับ รอจัดส่ง รอจัดส่งลูกค้านะครับ นี่ครับ CPU ครับ ทำไมไม่มีแดดสักทีอ่ะ ครึ้มไปหมดเลย สงสัยฝนจะตกนะครับ นี่ครับ บรรยากาศของเราครับ ไม่มีแดดนะครับ นี่ครับ ภายในบ้านเรานะครับ นี่ภายในบ้านนะครับ ใครสนใจ โทรติดต่อโรงแรมนะครับ 0821141317 นะครับ นี้ขอลาไปก่อนนะครับ ทางซีรีส์แล้วก็โรงแรม Dhonphiwat นะครับ ขอลาไปก่อนครับ